The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาชำแหละแผนไฟปฏิวัติจุดไม่ติดค่ะม็อบปลุกไม่ขึ้นจากหลักหมื่นเหลือหลักสิบค่ะจากกรณีกลุ่มม็อบค่ะได้มีการนัดชุมนุมเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาโดยหลายประกาศก็ให้เหล่ามวลชนค่ะออกมาร่วมชุมนุมกันให้มากแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาชุมนุมจริงๆนั้นกลับมีคนมาไม่มากดังตามที่แกนนำหวังไว้แม้จะมีเหตุการณ์ศาลไม่อนุมัติให้ประกันตัวเหล่าแกนนำได้แก่นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้งแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนายภานุพงษ์จัดนอกหรือไม้นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินรวมถึงนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้แต่ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่สามารถจุดชนวนให้คนลุกฮือได้ค่ะโดยก็มีรายงานว่าวันดังกล่าวบรรยากาศที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยเฉพาะเกาะพญาไทค่ะมีแกนนำเดินถือโทรโข่งปราศัยบริเวณฟุตบาทแต่ไม่มีมวลชนมาร่วมเดินประท้วงหลังจากเริ่มนัดหมายให้มารวมตัวกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนทางด้านแกนนำที่นัดชุมนุมครั้งนี้ก็ประกอบด้วยตี้วันวลีเพชรธนกรปูนธนพัฒน์และฟิลพีรพลค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะม็อบก็ได้มีการนัดชุมนุมกระจายทั่วกรุงศาลเรือนจำ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นครปฐมซึ่งก็มีการแบ่งกลุ่มชุมนุมเบื้องต้นดังนี้ค่ะ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดหมายเวลา สิบหกนาฬิกาหน้าศาลอาญารัชดาภิเษกทำกิจกรรมผูกโบดำวางพวงหรีดสำหรับกลุ่มนี้นั้นนะคะก็เป็นกลุ่มที่มีการร่วมกันก่อตั้งคณะราษฎรซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดซึ่งแกนนำกลุ่มนี้ทั้งภริชชีวรักษ์ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล อานนท์นำพา ภานุพงษ์จัดนอก ก็ถูกอัยการยื่นฟ้องคดีชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร และศาลค่ะไม่อนุญาตให้ประกันตัวอยู่ในขณะนี้ กลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี นัดหมายหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเวลา สิบหกนาฬิกา นัดกันแต่งดำผูกโบดำอาลัยประเทศไทยค่ะ ส่วนกลุ่มกาดปลดแอกนัดทุกสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที โดยยังไม่ระบุเวลา และก็เป็นที่น่าสังเกตว่ากลุ่มนี้จะมีกลุ่มกาดค่ะที่มีการเคลื่อนไหวคู่กับแกนนำซึ่งอาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ทุกเมื่อเหมือนกับการชุมนุมที่ผ่านๆมาค่ะและครั้งนี้ก็ต้องมาติดตามว่าจะเกิดความรุนแรงซ้ำรอยหรือไม่ ถัดมาค่ะกลุ่มราษฎรนครปฐมและกลุ่ม Protect Freedom นัดหมายบนถนนพุทธมณฑลสายสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาประกาศให้เตรียมหม้อ รูป ธูป เกลือไปร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งภายหลังจากการนัดรวมพลก็มีรายงานว่า ไม่มีมวลชนเข้าร่วมชุมนุมอย่างที่แกนนำต้องการค่ะ เพราะมีมวลชนมาร่วมไม่ถึงร้อยค่ะ และหลังจากนั้นก็ต่างทยอยแยกย้ายกันกลับ จากประเด็นนี้เองค่ะ จึงเกิดการตั้งข้อสังเกตว่าม็อบพยายามที่จะเอาเรื่องศาลไม่ให้ประกันตัวเหล่าแกนนำมาเป็นเหตุในการชุมนุมปลุกระดมมวลชนให้ออกมาเรียกร้องสิ่งต่างๆ ซึ่งก็เป็นการหาเหตุมาจุดชนวน ซึ่งก็ต้องมาจับตากันว่าแกนนำกลุ่มต่างๆ จะหาเหตุใดมาจุดชนวนอีกหรือไม่ ส่วนเหตุการณ์การชุมนุมในประเทศเมียนมาค่ะ ก็รุนแรงยิ่งขึ้น และอาจมีการสูญเสียมากขึ้น หลังจากเมื่อวันพุธที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้ชุมนุมตามเมืองต่างๆ ถูกสังหารรวมถึง สามสิบแปด ราย เป็นสถิติวันนองเลือดที่รุนแรงมากที่สุด นับจากเกิดเหตุรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ที่เมืองมันดาเลย์มีการปราบปรามม็อบอย่างรุนแรง และมีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวนหลายราย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแองเจิลหรือมะแจซิน สาวน้อยวัย สิบเก้า ปีค่ะ เธอเสียชีวิตจากการถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้วยกระสุนจริง ก่อนจะมีการเผยภาพนาทีที่เธอกำลังพยายามวิ่งหมอบหลบกระสุน และถูกยิงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งจากกรณีของมะแจสินค่ะ ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ถึงการใช้ความรุนแรงในการปราบผู้ชุมนุม ขณะที่ต่อมาก็พบว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นิติเวชก็ได้ทำการผ่าชันสูตรศพของมะแจสินในสุสานของชาวจีนยูนาน ในกรุงมันดาเลย์เมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ จากการผ่าชันสูตรเจ้าหน้าที่พบรอยแผลที่ด้านหลังใบหูข้างซ้ายบนศีรษะของมะแจสิน ซึ่งก็มีความขัดแย้งกับลักษณะของเหตุการณ์ที่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ประท้วง ในบาดแผลก็พบชิ้นส่วนของตะกั่วยาว หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร กว้าง ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเป็นลักษณะของกระสุนขนาด จุดสามแปด ที่ใช้สำหรับปืนสั้น ไม่ใช่ลักษณะเดียวกับอาวุธที่ตำรวจหน่วยปราบจลาจลใช้ค่ะ อย่างไรก็ตามจากกรณีนี้จึงเป็นบทเรียนให้กับผู้ชุมนุมในไทยและม็อบสามนิ้วว่าขณะนี้การเคลื่อนไหวของม็อบคณะราษฎรกำลังเริ่มเข้าสู่กระบวนการปฏิวัติประชาชน ซึ่งอาจจะมีคนที่ต้องการก่อให้เกิดความรุนแรง เพื่อให้เกิดการสูญเสีย เพื่อที่จะได้มีศพออกมาโหน สร้างสถานการณ์ก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายและเราไม่อยากให้เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านของนายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจว่า ผลพิสูจน์ศพวีรสตรีพม่าที่เคยถูกนำศพออกมาแห่เรียกม็อบ โดยกล่าวหาว่าทหารพม่าเป็นผู้ยิงนั้น ปรากฏว่าเป็นการยิงมาจากชาวม็อบด้วยกันเอง เพื่อใช้ศพไปแห่ปลุกระดมประชาชน โชคดีของประเทศไทยที่ม็อบวันที่ แปด มีนาคม ซึ่งมีแผนการหาศพไปแห่เช่นเดียวกัน ถูกตำรวจทำลายแผนนั้นเสียก่อน ม็อบจึงจ้อย การเรียกแขกเมื่อวานจึงเหลวเป๋ว มิฉะนั้นวันนี้ม็อบคงเต็มเมืองอีกแล้ว นี่แหละที่เขาว่าบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราชมีจริง โดยในวันนี้ค่ะ ก็ได้มีการแชร์ข้อความนัดรวมชุมนุมว่าราษฎรมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้ประเทศแห่งนี้ ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะพญาไท สิบเจ็ดนาฬิกา จากประกาศนี้ค่ะ เราก็ต้องมาจับตาดูกันว่า ม็อบที่มีการนัดที่อนุสาวรีย์ชัยในครั้งนี้ จะมีการสร้างความรุนแรงปลุกระดมยั่วยุตำรวจให้เกิดบาดเจ็บล้มตาย เพื่อหาศพไปแห่สร้างสถานการณ์หรือไม่
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย